หากินยามหมู่ไฮ่หมู่สวนนี่ล่ะ ก็ปลูกไว้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ มะเขือข่อยก็กำลัง อ้าวให้เพื่อน อัปเดตให้เพื่อนชมซ้ำนี่ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวให้เพื่อน อัปเดตให้เพื่อนชมซ้ำนี่ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ ก็ปลูกไว้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ มะเขือข่อยก็กำลังดีเด้เพื่อนเพื่อน เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนค่ะเพื่อนเพื่อน บ้านเพื่อนเพื่อนฝนตกอยู่บ่ค่ะ บ้านคอยฝนเก่าค่ะมาหาเก็บหมักพริกหมักไผ่ มะเขือหมักแข้งหมู่นี้ละไปอยากไปกินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปตะลุ่มตลาดดอกค่ะ ดีเด้เพื่อนเพื่อน เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนค่ะเพื่อนเพื่อน บ้านเพื่อนเพื่อนฝนตกอยู่บ่ค่ะ บ้านคอยฝนซื้อเฮาก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจซุมื้อนี่มัน โอ้ยเศรษฐกิจมัน แพงค่ะอีหยังก็ได้ ของอยากของกินแพงเก่าค่ะมาหาเก็บหมักพริกหมักไผ่ มะเขือหมักแข้งหมู่นี้ละไปอยากไปกินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปตะลุ่มตลาดดอกค่ะเพื่อนเนาะ จังบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้อง คันซื้อเพิ่นนั่นโอ้ยน้อยๆนึงเด้พี่น้องเอ้ย ผัดแป้งค่ะพี่น้องกินอีหยังก็คือจังว่ามันแสบนี่ แต่เป็นของเจ้าของก็บ่ปานใดดอก พะโล้บ่เนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> แป้งค่ะพี่น้องก็เลยได้ปลูกเอาค่ะ ปลูกไว้นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นของเฮาน่ะมันบ่ค่อยเป็นราคาดอกค่ะคันฮอดได้อยู่ในอันครัวเรือนเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆ เฮาก็ปลูกไว้พอได้กินค่ะ บ่จำเป็นซื้อดีเด้เพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนค่ะเพื่อนๆบ้านเพื่อนๆฝนตกอยู่บ่ค่ะ บ้านคอยฝนคือแสบเถอะได้ล่ะซื้อเพิ่นผัด ถ้าผัดเป็นของเจ้าของนั่น นี่ มองว่างอีหยังแน่จักหน่อยเฮาก็เน็บใส่แซมใส่ค่ะ เพื่อที่ว่าบ่ให้มันเสียพื้นที่ของเฮาเนาะ พอได้กินอยู่ค่ะเพื่อนๆมีหมากแข้งหมากเขือหมากพริก ผักอีตูตาไข่เนาะ ของจำเป็น ทั้งกินทั้งทิมเนาะพี่น้อง <laughs> ท่านเป็นของเจ้าของผักกะได ท่านเป็นของเพิ่นนะโอ้ยแพ้ หากินน้ำหมูไฮหมูสวนเฮานี่ล่ะค่ะ สิ่งที่เฮาปลูกไว้กะ หากินนำหมู่ไฮ่หมู่สวนเฮานี่ล่ะค่ะ สิ่งที่เฮาปลูกไว้กะ สวัสดีค่ะยามมื้อเช้าค่ะเพื่อนๆมาเด้อเพื่อนๆเก็บหมักพริกไปตำแจ่วค่ะยามมื้อเช้าค่ะมื้อนี้บรรยากาศแห้งค่ะพี่น้องกินอีหยังก็คือจังว่ามันแซ่บนี่แต่เป็นของเจ้าของก็บ่ปานใดดอกพะโล้บ่เนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> พอได้กินอยู่ค่ะเพื่อนๆมีหมักแข้งหมากเขือหมากพริกผักอีตูตาไข่เนาะของจำเป็นสโตกค่ะมื้อนี้ตื่นมาก็อากาศก็ครึมๆค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะพี่น้องยามมื้อเช้าข้อยก็เข้ามาสวนคือทั้งกินทั้งทิมเนาะพี่น้อง <laughs> ท่านเป็นของเจ้าของผักกะไดท่านเป็นของเพิ่นนะโอ้ยแพงไงค่ะเพิ่งจะปลูกได้นี่พี่น้องปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะนี่มักมักเขือข่อยกับพ่อได้กินอยู่ได้พี่น้องค่ะทางนี้ข่อยกระปลูกไว้ก็อยู่ค่ะกะกำลังไงค่ะ อ้าวให้เพื่อนอัปเดตให้เพื่อนชมซ้ำนี่ล่ะค่ะสวัสดีค่ะดีดีเด้เพื่อนเพื่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนค่ะเพื่อนเพื่อนบ้านเพื่อนเพื่อนฝนตกอยู่บ่ค่ะบ้านคอยฝนปลูกไว้พ่อได้กินนี่ล่ะถ้าเหลือกินแล้วเฮาจังเอาไปจำหน่ายพี่น้องให้เหลือกินเหลืออยากซะก่อนเนาะนี่มักมักเขือข่อยกับพ่อได้กินอยู่ได้พี่น้องค่ะทางนี้ข่อยกระปลูกไว้ก็อยู่ค่ะกะกำลังไงค่ะมือแม่ค้าแล้วนั่นบ่โอ้แพงคักเด้อพี่น้องเป็นของเฮาน่ะมันบ่ค่อยแพงบ่ค่อยเป็นราคาปานใดดอกกะยาดอกเนาะเฮาก็ใส่อยู่ในอันครัวเรือนเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆเฮาก็ปลูกไว้พอได้กินค่ะบ่จำเป็นซื้อทั้งกินทั้งทิมเนาะพี่น้อง <laughs> ท่านเป็นของเจ้าของผักกะไดท่านเป็นของเพิ่นนะโอ้ยแพงหากินยามหมู่ไฮ่หมู่สวนนี่ล่ะมีหมองว่างอีหยังแน่จักหน่อยเฮาก็เน็บใส่แซมใส่ค่ะเพื่อที่ว่าบ่ให้มันเสียพื้นที่ของเฮาเนาะแม่งค่ะพี่น้องกินอีหยังก็คือจังว่ามันแซ่บนี่แต่เป็นของเจ้าของก็บ่ปานใดดอกพะโล้บ่เนาะเพื่อนๆเนาะ อ้าวให้เพื่อนอัปเดตให้เพื่อนชมซ้ำนี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะตกค่ะมื้อนี้ตื่นมากกับอากาศก็ครึมๆค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะพี่น้องยามมื้อเช้าข้อยก็เข้ามาสวนถึงเพื่อนเนาะจังบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องคันซื้อเพิ่นนั่นโอ้ยน้อยๆนึงเด้พี่น้องเอ้ยผัดเพื่อนเนาะจังบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องคันซื้อเพิ่นนั่นโอ้ยน้อยๆนึงเด้พี่น้องเอ้ยผัดสวัสดีค่ะยามมื้อเช้าค่ะเพื่อนๆมาเด้อเพื่อนๆเก็บหมักพริกไปตำแจ่วค่ะยามมื้อเช้าค่ะมื้อนี้บรรยากาศดีหากินน้ำหมูไฮหมูสวนเฮานี่ล่ะค่ะ สิ่งที่เฮาปลูกไว้กะทั้งกินทั้งทิมเนาะพี่น้อง <laughs> ท่านเป็นของเจ้าของผักกะไดคันเป็นของเพิ่นนะโอ้ยแพ้คือแสบเถอะได้ล่ะสื่อเพิ่นผัด ถ้าผัดเป็นของเจ้าของนั่นไงค่ะ เพิ่งจะปลูกได้นี่พี่น้องปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะหากินน้ำหมูไฮหมูสวนเฮานี่ล่ะค่ะ สิ่งที่เฮาปลูกไว้กะทั้งกินทั้งทิมเนาะพี่น้อง <laughs> ท่านเป็นของเจ้าของผักกะไดคันเป็นของเพิ่นนะโอ้ยแพงค่ะพี่น้องกินอีหยังก็คือจังว่ามันแสบนี่แต่เป็นของเจ้าของก็บ่ปานใดดอกพะโล้บ่เนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> นี่มองว่างอีหยังแน่จักหน่อยเฮาก็เน็บใส่แซมใส่ค่ะ เพื่อที่ว่าบ่ให้มันเสียพื้นที่ของเฮาเนาะไงค่ะ เพิ่งจะปลูกได้นี่พี่น้องปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ พอได้กินอยู่ค่ะเพื่อนๆมีหมักแข้งหมักเขือหมักพริกผักอีตูตาไข่เนาะของจำเป็นมีมองว่างอีหยังแน่จักหน่อยเฮาก็เน็บใส่แซมใส่ค่ะ เพื่อที่ว่าบ่ให้มันเสียพื้นที่ของเฮาเนาะแม่งค่ะพี่น้องกินอีหยังก็คือจังว่ามันแสบนี่แต่เป็นของเจ้าของก็บ่ปานใดดอกพะโล้บ่เนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ทั้งกินทั้งทิมเนาะพี่น้อง <laughs> ท่านเป็นของเจ้าของผักกะไดคันเป็นของเพิ่นนะโอ้ยแพ้เก่าค่ะมาหาเก็บหมักพริกหมักไผ่มะเขือหมักแข้งหมู่นี้ละไปอยากไปกินเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปตะลุ่มตลาดดอกค่ะเพื่อนเนาะจังบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องคันซื้อเพิ่นนั่นโอ้ยน้อยๆนึงเด้พี่น้องเอ้ย ผัดปลูกไว้พอได้กินนี่ล่ะ ถ้าเหลือกินแล้วเฮาจังเอาไปจำหน่ายพี่น้อง ให้เหลือกินเหลืออยากซะก่อนเนาะ นี่มี หมองว่างอีหยังแน่จักหน่อยเฮาก็เน็บใส่แซมใส่ค่ะ เพื่อที่ว่าบ่ให้มันเสียพื้นที่ของเฮาเนาะ ทั้งกินทั้งทิมเนาะพี่น้อง <laughs> ท่านเป็นของเจ้าของผักกะได ท่านเป็นของเพิ่นนะโอ้ยแพ้สวัสดีค่ะย่ามือเช้าค่ะเพื่อนๆมาเด้อเพื่อนๆเก็บหมักพริกไป ตำแจวค่ะย่ามือเช้าค่ะมื้อนี้บรรยากาศที่ อ้าวให้เพื่อน อัปเดตให้เพื่อนชมซ้ำนี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ดีดีเด้เพื่อนเพื่อน เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนค่ะเพื่อนเพื่อน บ้านเพื่อนเพื่อนฝนตกอยู่บ่ค่ะ บ้านคอยฝนปลูกไว้พอได้กินนี่ล่ะ ถ้าเหลือกินแล้วเฮาจังเอาไปจำหน่ายพี่น้อง ให้เหลือกินเหลืออยากซะก่อนเนาะ ใส่อยู่ในอันครัวเรือนเฮาเนาะค่ะเพื่อนเพื่อน เฮาก็ปลูกไว้พอได้กินค่ะ บ่จำเป็นซื้อ